เสียงปรบมือคือกำลังใจ
เย้
แล้ววันนี้เป็นเทปพิเศษเพราะว่า
รายการของเราในวันนี้
ไม่ต้องอ่านเดี๋ยวกูอ่านเอง
ไม่ต้อง
รายการของเราในวันนี้ครับรับรองว่าจะต้องสนุกสนานแบบเป็นพิเศษเหมือนที่บอกนะครับผมเพราะว่าวันนี้พวกเราอยู่กับตู้เลโอเก
อย่าจับอย่าจับอย่าจับ
อ้าวก็ตู้โอเกะมันของดีไงเราต้องมาเคาะหน่อย
อ๋อไอ้ที่นี่มือบอล
มือชินมือบอลอยู่นี่นี่มือเติ้ล
ขโมยซีนชิบหายแล้วพูดไปเรื่อยเลย
เมื่อเรามีตู้เลโอเกะแล้วนะครับจะมามอบความสนุกสุดกรอบมันให้กับพวกเราในวันนี้อย่างแน่นอนครับผมอย่าลืมคิดถึงเธอเท่านั้นเลเพราะความกรอบอร่อยเต็มรสชาติของมันฝรั่งแท้ๆต้องเลเท่านั้น แล้ววันนี้นะครับแขกรับเชิญของเรานะครับ
พอรู้ว่ากล้องจะจับแม่งนั่งแอค
แนะนำตัวเองกันหน่อยดีกว่า
สวัสดีครับ YourMOOD ครับจาก
สวัสดีครับผมเคนมือกลองสิบครับผม
เคน
ที่ต้องพูดเต็มเพราะว่าจะได้รู้ว่าถ้าร้องไม่ดีก็คือมือกลองนะ
พวกมึงแบบแนะนำแบบให้ดูเป็นเหมือนเป็นแบบบอยแบนด์นะตัวมองกันเนี่ย
วงบอยที่ถูกแบนไปแล้ว
ไม่ใช่
พวกเรา Buffet Channel
คนละป๊อกละแป๊กไอ้สัสมึงนั่งก่อนมึงจะพูดว่าอะไร
พวกเราเฮ้ยใครจะ
ใคร
ไม่ใช่
พูดนี้ด้วยเหรอ
หยุด
มึงก็ไปให้ airtime มันเล่นเนี่ยอ่ะต่อ
สวัสดีครับ
พวกเรา
บุฟเฟ่
ผมชินครับผมชิน
เออกูก็ชินแล้ว
ไม่ใช่ชื่อเขา
ผมเติ้ลครับ
ผมดำครับ
รู้
อันนี้ผมร่วงแล้วครับ อะไรวะ
บอลครับสวัสดีครับ
พอเรามีตู้หรรษาแล้วนะครับผมเราก็ต้องมีเกมพิเศษซึ่งนั่นคือการร้องเพลงแบบ Blind Karaoke เดี๋ยวไปดูกติกากันก่อนครับ
กติกาผู้เข้าแข่งขันจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ทีม ในการแข่งแต่ละรอบทั้ง 2 ทีมต้องแย่งกันกดกระดิ่งโดยทีมที่กดกระดิ่งได้ก่อนจะต้องรีบพูดว่าเลือกเธอเท่านั้นเลเพื่อที่จะได้ random เพลงจากตู้เพลงเลโอเกะหลังจาก random เพลงเรียบร้อยก่อนการร้องแต่ละครั้งคนร้องจะต้องจับ action card พิเศษขึ้นมา1ใบและต้องทำตามสิ่งที่การ์ดบอกไปด้วยขณะร้องเพลงผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงจากตู้เลโอเกะซึ่งจะมีเพียงดนตรีให้เท่านั้นถ้าผู้เข้าแข่งขันนึกออกว่าเป็นเพลงอะไรและร้องออกมาได้ถูกเพลงโดยไม่จำเป็นต้องเนื้อเพลงเป๊ะก็จะได้รับคะแนน3แผ่นเลและหากทำท่าทางไปด้วยถูกต้องจะได้เพิ่มอีก1แผ่นเลเมื่อ random เพลงครบตามกำหนดแล้วทีมที่มีคะแนนสูงสุดจะเป็นฝ่ายชนะไป
ทุกคนน่าจะเข้าใจกติกากันแล้วใช่ไหมครับ
ยังครับขอดูอีกรอบครับ
ไปดูอีกรอบครับ
กติกาผู้เข้าแข่งขันจะถูกแบ่งออกเป็น2
เรียนจบที่ไหนมาดูรอบเดียวไม่รู้เรื่องเลยไง
ทุกคนน่าจะเข้าใจกติกาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเพื่อกันไม่ให้เราอ่อมเดี๋ยวเราเติมพลัง
โดยยังไงโดยอะไร
เพิ่มพลังความกรอบมันด้วยเลสครับผม
เนี่ยนั่งกินน้ำไปมันไม่มีกับแก้มเลยอ่ะ
ขอแผ่นหยักเลย
ไอ้บอยกูป้อนมึง
ยัง
โอ้โอ้
โอ้โหไอ้เหี้ยกูว่าพรีเซนเตอร์
อ่ะพี่เคนครับ
กินกับเครื่องดื่มนะอุ้ยลื่น
กินกับอะไรก็อร่อยเพราะเราเลือกเธอเท่านั้นเลอยู่แล้ว
ใช่เลือกเธอเท่านั้นเลเลย
งั้นมาคนละมุกเร็ว
กินทุกวันเลยผม
เลเหรอ
ครับ
บอลคาดหวัง
อร่อยจังเลยครับ
ได้เวลาไปเลือกเธอเท่านั้นเลกันเลย
อยากกินเท่านั้นเลย เลือกเธอเท่านั้นเลย
งั้นไปเข้าโจทย์ข้อแรกเลยนะคะ
กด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  เลือกเธอเท่านั้นเลย
เฮ้ยแค่ intro แค่นี้เหรอพี่พี่รู้เลยเหรอ
หยิบการ์ดหรอปะ
หยิบการ์ด
จูปากก็คือพี่ทำท่าอย่างเงี้ยตอนร้อง
ทุกทำท่าอย่างเงี้ยร้องแล้วจะร้องออกไหม
นี่ก็ยืนซอยจู้ไปด้วยซอย
ไม่ใช่ไม่ใช่ซอยไอ้สัตว์ซอยจู้ต้องทำอย่างนี้ เก็บข้าวของของเธอที่มีอยู่โยนทิ้งมันไปไม่เหลืออะไรเลย
เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลย รูปที่มี เธอ
ความทรงจำในวันนั้น
ลบทุกอย่างที่นึกออก
ได้พบกัน
จูด้วยจูด้วย
จูจูจูลืมจู
ที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างเราแต่พยายามเท่าไรแต่สุดท้าย มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรักมันไม่มีทางลืมใครสักคนที่ยังเก็บไว้ในหัวใจลบเรื่องราวทั้งดวงบนฟ้า ลบเรื่องราวที่เคยผ่านมา ลบอะไรก็ตามแต่เธอสุดท้ายยังรักอยู่การลบไม่ได้ช่วยให้เละ
ตบมือดังๆครับ
โอเคก็ถือว่าทีมพี่สงกรานต์ร้องถูก
ต้องได้ทานกี่อันกี่อัน
กี่อันก็ได้
สายวายนี่เราเมื่อกี้กินเอ้ย
แล้วคิดจริงว่าจะหน้าแดง
ไอสัตว์มือเหนือออกเลย
ไปต่อข้อที่2นะคะ
เอาหน่อยเฮ้ยทีมเราหน่อย
พูดว่า
เลก่อน
เลือกเธอเท่านั้นเลย
เออเดี๋ยวนี้
โอเคค่ะฝั่งพี่บุ๊คไปได้
เออ
ไปเติ้ล
ไปกูไม่รู้
กูขับดูไอ้บอยลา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  มึงพูด keyword หน่อยดิ
วันทยาหัด
อ๋อแค่ตะเบะตะเบะเอง
โอเคได้มา เธอช่างแสนวิ
เลช่างแสนวิเศษ
เธอช่างดูงดงาม ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ดังวันแรกเจอ ใจ ที่เคยมีให้
เล
ที่มีให้เลเป็นอย่างนั้น
สามเม
เอ้ยเร็ว
ไล่เปื่อยนี่ผวนได้
ดังวันเอานาในตอนนี้ เล เลได้สักที เล ก่อนให้เธอโชคดี ฉันอยากจะได้อยู่เล ที่เล ผ่านมาด้วยเล ในตอนนี้เล คงไม่ได้เล ไม่เล ในความหวังเล โบกเล ให้เลอีกที เล ก่อนให้ทุกๆอย่างทุกวันที่เล
ทีมบุฟเฟ่ได้ไป4คะแนนค่ะ
เย้ เฮ้ย
อันนี้ผมไม่ได้ถ่ายนะแต่เลอร่อยจริง
เหมือนไม่ได้ถ่ายเนาะ
ไม่ได้ถ่าย
แดกแบบเป็นซีนเฉยๆไม่เอาอิ่มอีก
ไปต่อเพลงที่3นะคะ
เฮ้ย
ไอ้ยิงกูบอก
ให้กดล่ะ
นี่บอยกด
เลือกเธอเท่านั้นเลยอยากเป็นแฟนแต่ได้
จับการ์ดก่อนจับการ์ด
ขยิบตาขยิบตา
ร้องเพลงนี้ไปด้วยขยิบตาไปด้วย
อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุย มันจะเกินไปมุย ทุกอย่างแล้ว จะเลือกเธอเท่านั้นเลย มันจะเกินไปมั้ง
ขยิบตาขยิบตา
เลือกเธอเท่านั้นเลย
โอเคค่ะพี่บอยได้ไป4คะแนนค่ะ
เกินปุยมุ้ย
นี่ไอ้ นี่ react เขาคือแบบอยากกิน
โทษทีนะแต่กูชนะไง
พอละมั้ง
เอาวะเดี๋ยวหมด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 
รอบที่4นะคะ
โน้ตแรกขึ้นมากดเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่อยากตอบเลยอะ
เลือกเธอเท่านั้นเลย
หยับการ์ดหยับการ์ด
แต่การ์ดหน่อย
การ์ดใบเดิมขยิบตา
ชูมือ
โอ้ยพูดหลัง
เฮ้ยเอ้ยกูบอกเลยอย่ากินเยอะ
ดูแววตาทั้งคู่ ช่างไม่รู้อะไร
ขอบคุณมาก
เพราะว่าเธอมีคนใหม่ไม่ต้องพูด กูต้องแต่งเนื้อสดกูก็ยากแล้ว
กูพยายามร้องต่อมึงไงให้เหมือนมีเพลงจริง
ฉันเองที่ทิ้งเธอไป แต่เพราะอะไรหัวใจยังคงจม
จมเลยวะ
แล้วเธอก็เดิน
ยัง
ขอรัดขอรัดขอรัด
ขอรัดขอรัดขอรัด
คนนั้นจะไปกันจะกันเปิดประตู
อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
ในวันนี้ เอาจนวันสุดท้าย
แล้วเธอก็เดินจากไป แบบเป็นราวลีมันเพียงแค่หัวโบ พอแล้วเพลงไม่รู้ปวดคอ ให้เจ้าของแม่งร้องเอง
โอเคค่ะทีมบุฟเฟ่ได้ไป4 คะแนน
เนี่ย
ไอ้เต้นกลัวข้าวให้มึงไหมเต้น
ตอนเด็กอ่ะคือกูชอบกินเลมากเลยเว้ยเคยฝันว่าตกลงไปในบ่อเล
เฮ้ยแล้วเป็นไงวะ
แทนที่จะว่ายขึ้นมาแดกแม่งหมดบ่อเลย
หมดบ่อเลยอ่ะบ่อลึกไหมลึกไหม
ประมาณ2 เมตรแต่ตอนนั้นผมยังเด็กอยู่สูง135 เซนผมแดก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 
โจทย์ข้อต่อไปเลยโจทย์ข้อต่อไปเลยเสียเวลามากเลย
เฮ้ย8 คะแนนแล้วเว้ยเราก็เท่าเทียมกันมันจะมีคนไม่ทำอะไรอยู่อ่ะแต่ละทีมอ่ะ
จะมีอยู่
มันจะมีอยู่แต่ละทีมอ่ะ
เอางี้ว่ะกูกับเขาเลย
ดวนหน่อยดวนหน่อย
แต่น่าเสียดายครับวันนี้เวลาหมดแล้ว
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะฮะเลือกเธอเท่านั้นเลย
ยังไม่จบ
เพลงที่5นะคะ
เลือกเธอเท่านั้นเลย
พี่พอแล้วแสบหู
หยิบการ์ดค่ะหยิบการ์ด
แลบลิ้น
แลบลิ้นจะร้องไงเนี่ย แลบแบบน่ารักน่ารักก็ได้พี่ไลฟ์ทูแคร์
ไม่อันนี้แลบไหน
แล้วแบบเป็นร้อนไหนครับ
อ๋อเป็นร้อนไหนโอเค
โอ้เกือบคิดไม่ทัน
เนี่ยอะไร วีแววห้องเฮอมาอะไรเมีย
พอกูสงสารพี่เขาสร้างชื่อเสียงมา
22 ปีของเขา22 ปี
มึงอย่าย้ำกูอาย
ท่อนสุดท้ายว่าไงท่อนฮุกแล้ว
ทุกคนรู้จักไหมฮะ
อยากครับ
ฉันได้มาอยู่รักเธอด้วยการที่ฉันท้อใจ
แลบลิ้น
ขอโทษน้องๆที่ติดตามกันมานานนะครับ
ที่สุด
เพลงมัน
เพลงมันดี
เพราะพวกเราคือ
เลือกเธอแล้วนั้นเลยอะไรวะ
มันต้องบอกว่าเพราะพี่เลือกอะไรเลือกเธอเท่านั้นเลยเสือกส่งว่าเพราะพวกเราคือ
โอเคพี่เคได้ไป4 คะแนนค่ะ
เฮ้ยเหลือไอ้บอลไม่ทำอะไรเลยวะ
ไม่พยายามกดด้วยซ้ำเพราะพวกเราคือ
ถ้าเป็นไปได้บอลชีวิตนี้อยากจะเลือกอะไร
นี่ส่งนี้เอาส่งนี้
อย่างงี้อะไรอ่ะ
ต่อเลยต่อเลย กดไปก่อนกดไปก่อนเลือกเธอเท่านั้นเลย
จับการ์ดก่อนจับการ์ดก่อน
เก๊กรอมึงไปเลย
เธอจะไป
เธออะไร เธอว่าเธอจะไปกับใคร เธอไปทำอะไร หรือเธอจะไปกับใคร เธอจะอยู่กับอะไร หรือ เธอไปกับใคร เธอจะไปกับใคร หรือ เธอจะไปกับใคร ฉันจะเหนื่อย ที่ทำใจหล่นเล็ดเพราะว่าฉันจะเหนื่อย
เธอจะทำอะไร
ขอร้านลองผิดเมื่อกี้
เพราะไม่เคยรักใคร
รักเธอมากมายกว่าชีวิตเหมือนที่ฉันรักเธอ เข้าใจไหม
ที่ฉันมาบอกว่าฉัน เองเขาได้จากไป
ใจจะทำให้เรา มองหน้ากันไม่ได้ก่อนฉันจะไปทำร้ายใครมาบอกว่าฉันเอง
คอยจากไป
พอแล้วพอแล้วบอลเพราะพวกเราคือ
เรื่องเธอเท่านั้นเลย
โอเคค่ะพี่บอลได้ไป4คะแนน
เหมือนเซตเลยนะเหมือนเซตเลยนะแต่จริงๆเราไม่ได้เซตนะคะแนนมันสูสีจริง
ใช่เซตเลยขนาดนั่งนี้ก็ยังได้สีเหลืองอยู่เลย
<laughs>
เฮ้ยยังสีเหลืองต่อไปต้องล็อกเนี้ยนะยังสีเหลืองเล
ล็อกเปลี่ยนล็อกเปลี่ยนล็อกหน่อย
แล้วไงต่อ
ไม่ช่วยกูเลยอ่ะ
โอเคพอแล้วพอแล้ว
มันอร่อยพี่มันอร่อยจริงๆ
เพราะอะไรพี่เพราะอะไร
เพราะเลือกเธอเท่านั้นเลย ตันพูดคำนี้ก่อน
ข้อ7เริ่มค่ะ
เลือกเธอเท่านั้นเลย
มึงบ้าปะเนี่ย
หยิบการ์ดหยิบการ์ดมาพนมมือครับชินไป
ได้
มีสิทธิ์หึง
ได้คิดถึงกันก็ตรงไหน ไม่มีคำนิยามอย่างฉันรักเธอสถานะคืออะไร ได้แค่เพียงคำว่าคนรักแต่เรื่องคนรักยังไม่ได้ ความสัมพันธ์นั้นใต้คำว่ารักแค่เส้นบางๆที่ฉัน
แค่แผ่นบางๆที่กรอบ
นี่ไงมันมีเละ
ได้แค่คนที่ใกล้
เดี๋ยวกูเข้าลูกค้าก่อน
เฮ้ยเพื่อนผมร้องอยู่เฮ้ยแป๊บนึงเพื่อนผมแม่งติดคาราโอเกะด้วย
มันไม่ได้ติดคาราโอเกะมันติดเด็กที่คาราโอเกะค่ะ
แล้วทำไมไม่ห้ามอ่ะ
อ้าวไอ้ก็ไปคนเดียวอ่ะ
ก็ไปคนเดียวกัน
ไม่ไปเลือกคนเดียวกันไง
เลือกอะไรพี่
เลือกเธอเท่านั้นเลย
คุณลูกค้าเลือกแขกรับเชิญไม่ผิดจริงๆนะครับ
เพราะพวกเราคือ
อะไรเนี่ย
เอาไม่ได้เหรอไม่ได้หรอ
จะจบคลิปแล้วยังไม่ได้กินสีส้มเลยกูอะ
เข้าไปค่ะ
กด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 เลือกเธอเท่านั้นเลย
หยิบการค่ะ
ปากจู
ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัยอะไรแบบนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก
เธอไม่เคยจะบอก
ฉันก็ดูไม่ออก
ฉันก็ดูไม่ออก
นะสปอยได้ไหมให้ฉันได้รู้ที่ใจที่เธออยู่
เธอไม่เคยจะรู้ เธอไม่เคยจะหยอก
อะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจแอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่
หรือไม่
แบบไหนให้ฉันต้องสงสัยอยู่นานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหน
เอาปากกามา วง
นี่
เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอฉันก็ชอบเธอฉันน่ะสิ
ฉันน่ะสิ
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิฉันน่ะสิใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิใครอยากเป็นคนชัว
เธอทั้งตัวแล้วกันโอเค
พี่ส่งไม่ได้ทำปากจูตอนช่วงร้อง
ทำตอนก่อนร้องเพลงนิดนึง
มันต้องมีอยู่ช่วงตอนร้องบ้างเหมือนตอนที่พี่เคนทำเลย
อ๋อโอเค
เอาให้มันน้องหน่อยให้น้องหน่อย
แปลว่าไม่ได้
พี่ส่งก็ได้ไป3 คะแนน
โอเค งั้นเลก็อดปะ
ก็ขาดไปซองนึงป่ะซองสีส้ม
โอ้ย นี่เลแผ่นบาง
โอเคค่ะคนสุดท้ายค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เลือกเธอเท่านั้นแหละ
เพิ่งเคยฟังมาเลย
มึงเคยฟังเหรอกูฟังมานานแล้ว
ฟังมาตั้งแต่ปีอะไรนะ
โอ้โหปีฉลูมั้งไอ้
ไม่ฉลูอะไรปีที่แล้วพี่อะไรก็ได้ และเพลงนี้ เปิดวนอยู่แต่คนอาจจะไม่รู้นี่
อ้าวเพลงนี้เหรอ
นี่
โอเคพี่เอง
ไอบอลไอ้เหี้ยมึงพลาดทำไมวะ
ไม่ได้พลาดมึงจะดูภาพสโลว์ไหมล่ะ
ไปดูภาพช้ากันเลยครับ
เนี่ยกูนำมาก่อนแล้ว ตัดออกกูยังมีมือนี้เข้ามาเห็นไหมมือกูแท้ๆ
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่สโลว์อ่ะพี่เร็วเลยอ่ะ
แล้วเมื่อกี้กิ้งกูด้วยล่ะได้ด้วยเมื่อกี้
เอาหยิบการ์ดดีกว่าหยิบการ์ดดีกว่ายิ้มกว้าง
โอเคได้
<laughs>
ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา เหลือเพียงซองที่ว่างเปล่า กับฉันคนเดียวเท่านั้นคิดถึงเลจังเลย จากที่เคยมีความกรอบมัน ไหลพลังไปหาใหม่ให้เหมือนเล ไม่มีรันฝรั่งซองไหนที่เป็นมันแท้ ไม่อยากกินขนมซองไหนถ้าไม่ใช่เล คิดถึงเลจังเลย จากที่เคยมีความกรอบมัน ไหลกระจายไปหาใหม่ให้เหมือนเล อยากกินมันฝรั่งตอนไหนก็ต้องมันแท้ ถ้าจะกินขนมตอนไหนก็ต้องเป็นเล แค่เธอเท่านั้นเล อยากกินเท่านั้นเล สุดท้าย เลือกเธอเท่านั้นเล
โคตรมันเลยว่ะ เติ้ลมันไม่ใช่แค่โคตรมันเพราะนี่คือมันฝรั่งแท้เว้ย
เพลงนี้ร้องได้ทุกคนอยู่แล้วแต่ว่าเราช้าไง
กูขอดูภาพโทโลตอนกดอีกทีได้ป่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ทีมงาน playback ได้นะ
ว้ายตุ๊ด เฮ้ย พลาดแล้วไงอีกสามที่สองเฮ้ยอะไรบอยกดแทนบอยกดแทนว้าย
โอเคค่ะพี่ส่งได้ไป4คะแนน
ไอบอลได้กินสีส้มไง
ยัง
พี่แบ่งเพราะมึงจะเลือก
เธอเท่านั้นเลย ได้ keyword ได้ลูกค้ารักแต่ไม่ได้เล
สรุปคะแนนนะคะทีมบุฟเฟ่ได้ไป16คะแนนนะคะ
เฮ้ยเยอะนะ
ส่วนทีมพี่สงกรานต์พี่เคนพี่บอยนะคะได้ไป19คะแนน
โอเคอ่ะ
คืออะไรไม่มีจบสีส้มยังไม่ได้กินเลย
เดี๋ยวใจเย็นดิ
เดี๋ยวได้กิน
ได้กินนะ
ทุกคนรู้ไหมว่าเลมีอยู่ในร้านสะดวกซื้อหาซื้อได้ง่ายมากเลยครับ
ที่ไหนอะเพราะว่าซองผมไม่มีแล้ว
โอเคครับและกิจกรรมวันนี้ก็จบลงไปแล้ว ขอบคุณทุกคนมากครับที่มาร่วมสนุกในวันนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่า MV เลือกเธอเท่านั้นเลยอย่าลืมไปรับชมได้เลย
มีคำถามนิดนึงถ้าจำเป็นต้องเลือกขนมพวกเราจะเลือกอะไรฮะ
เลือกเธอเท่านั้นเลย
เอาวันนี้ขอบคุณบุฟเฟ่
ขอบคุณครับพี่สง
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่เคนซี
ขอบคุณครับ
บอยโยมูครับอย่าลืมนะครับถ้าเราจะต้องเลือกกินขนมอะไรสักซองหนึ่งเราจะต้องเลือก
เธอเท่านั้นเลย
ทีมเรามี8คะแนนแล้ว
ต้องบวกให้อีกนะเขาเป็นนักร้องที่เสียงดีมากแต่ทำร้องแบบตลกตลกให้เราไม่ดูแย่เกินไปอะไรเงี้ย
คือพี่กำลังจะบอกว่าเมื่อกี้เสียงเขาตลกเหรอ
มันจะดีอยู่แล้วไอ้เติ้ลนี่